ปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชา sparkling vinegar tea
สวัสดี พี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทาง Facebook Live ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ การจัดเสวนาของธรรมศาสตร์ในครั้งนี้เนี่ยการสร้างคู่มือรับมือกับแผ่นดินไหว ซึ่งจริงๆเราอาจจะไม่ใช่แค่แผ่นดินไหว แม้แต่ตึกสั่นตึกถล่มก็อาจจะโดยไม่ได้ไหวเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลาที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากแผ่นดินไหวด้วย เพราะว่าคงมีหลาย ๆ อาคารที่ยังดูไม่ค่อยแข็งแรงมั่นคง แล้วก็อาจจะมีภัยธรรมชาติอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นมา ซึ่งมีลักษณะเป็นความฉุกเฉินใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นขออนุญาตเริ่มต้นจากวิศวกรหน้างานกันก่อนเลยก็แล้วกันนะคะท่านอาจารย์วชิระอมาสิริจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะเล่าให้เราฟังหน่อยตอนนี้อาจารย์ไปช่วยงานที่หน้างานเป็นอย่างไร แล้วมีอะไรที่อยากจะฝากถึงประชาชนที่จะมีส่วนร่วมในการช่วยกันคลี่คลายสถานการณ์นี้ได้บ้างนะคะอาจารย์
ในส่วนของผมนะครับที่เป็น อาจารย์ท่านหนึ่งจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับที่ไปช่วยที่เราใช้คำว่าเหตุการณ์ช่วยเหลือแล้วก็ ค้นหาผู้ประสบภัยนะครับในเหตุการณ์อาคารถล่มที่เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครเนี่ยในส่วนของผมเนี่ยรับผิดชอบเรื่องเกี่ยวกับระบบสื่อสาร ครับ
ค่ะทีนี้มันมีความสำคัญอย่างไรบ้าง ในการที่จะต้องสื่อสารกันในพื้นที่มันมีความพิเศษยังไงคะอาจารย์
ครับระบบการติดต่อสื่อสารก็จะเป็นปัจจัยที่เจ้าหน้าที่เรียกว่าทุกคนทุกหน่วยงาน เวลาเราเห็นจากสื่อเราจะเห็นว่าจะมีน้องสุนัข ที่เข้าไปปฏิบัติงานน้องสุนัขเหล่านี้เนี่ยผู้คุมของเขาก็จะได้รับคำสั่งการปฏิบัติงาน ผ่านทางอุปกรณ์สื่อสารเหล่านี้
เพราะฉะนั้นการสื่อสารสำคัญมากมันคือความปลอดภัย
ครับ เป็นหนึ่งปัจจัยที่จำเป็น
ค่ะในการค้นหาในการกอบกู้แล้วก็ในการสร้างความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้วยทีนี้ก่อนที่เราจะกลับมาตรงนี้ขออนุญาตไปที่แอปพลิเคชันตอนนี้เรามีตัวช่วยเป็นแอปพลิเคชันอยู่ของทางธรรมศาสตร์ที่ท่านอาจารย์พรหมพัฒน์ได้ทำขึ้นมาอาจารย์พรหมพัฒน์ยังอยู่นะคะ ขออนุญาตอาจารย์พรหมพัฒน์ยังอยู่นะคะอาจารย์พรหมพัฒน์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะแอปพลิเคชันที่เราจะมาช่วยในการเตรียมรับมือกับแผ่นดินไหวหรือว่าได้หมดคะทั้งทั้งสถานการณ์ภัยพิบัติอะไรใดๆก็ได้หรือเปล่าคะอาจารย์
ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นเครื่องมือประเมินความเสียหายบ้านและอาคารด้วย เอ ไอ นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวมินินะครับเว็บนี้ครับ inspectra o one dot onrender dot com ไอ ไอ เอ็ม imras อันนี้ก็จะเป็นภาพภาพหนึ่งที่มีคนส่งมาให้ผมดูนะครับมันก็เป็นมุมห้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับกด submit
อ๋อมันก็จะประเมินเลยเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับทีนี้เนี่ยก่อนครับก็จะประเมินมันก็จะเป็นลักษณะเชิงให้ให้เป็นเชิงวิชาการนะครับมันก็จะบอก ความเสียหายเป็นประเภทไหนนะครับรอยร้าวเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่เกิดจากอะไรได้บ้าง
ว่าเราจะทำอะไรต่อเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าข้อเสนอแนะข้อสี่เนี่ยแนะนำเราอย่างไรหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
ไปตรวจสอบต่อ ต้องซ่อมแซมหรืออาจจะมีบอกว่าเออไม่ได้เป็นไรมีไหม
ครับ มีครับถ้าเกิดเป็นรอยร้าวเล็กๆ มันก็จะบอกว่ามันเป็นแค่ cosmetic ก็อาจจะแบบใช้ช่างทั่วไปไม่ต้องไปประเมินทั้งความทั้ง
อ่าจะได้
อะไรอย่างเงี้ยครับ
นอนหลับเสียทีไม่งั้นนอนกลัวตึกถล่มมาตลอดเวลาจริงๆนะมันแค่ร้าวตรงผิวผิวผนังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะอาจารย์ค่ะขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์ดรพรหมพัฒน์ทันสิริชัยศรีนะคะจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เดี๋ยวอาจารย์จะได้ปฏิบัติหน้าที่ต่อนะคะขอบพระคุณค่ะอันไหนๆพูดเรื่องวิศวะไปวิศวะต่อเลยถ้าต้องเตรียมตัวรับมือจำได้ว่าตอนแผ่นดินไหวไหมอาจารย์แปม
ครับยินดี ครับ
มือถือมันติดต่อไม่ได้ไหมไลน์ก็ส่งไม่ได้โอ้โหเรียกว่าแตกตื่นไหมเราจะเตรียมทำคู่มือรับกรณีเกิดวิกฤตแล้วมันมีปัญหาอะไรเหล่านี้ได้อย่างไรมั่งคะอาจารย์
ท่านอย่ามีวิธีการติดต่อสื่อสารวิธีเดียว
อ่า
ที่จะสื่อสารออกไปให้คนรอบข้างหรือคนที่คุณรักคนที่เป็นห่วงคุณเนี่ยรู้ว่าคุณปลอดภัย เพราะฉะนั้นตกลงกับที่บ้านไว้ว่า ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมา เราจะส่งข้อความกันเป็นหลักนะ คือส่งไลน์กันเป็นหลักนะ
อ่า
หรือเราจะไปโพสต์บน Facebook นะว่าฉันปลอดภัยละ
อ่า
I'm safe นะ ทุกคนจะได้ปลอดภัยหรืออยู่ตรงไหน
ค่ะค่ะเพราะจริงๆเรื่องการสื่อสารนี้สำคัญมากเลยอ่ะมาคำแนะนำต่อไปเอาการสื่อสารก็การสื่อสารอาจารย์แปมต่อแล้วกันนะคะการติดตามข้อมูลข่าวสารขอคำแนะนำเป็นคู่มือเตรียมตัวในการที่จะรับข้อมูลข่าวสารให้เราหน่อยค่ะอาจารย์
หลายๆ ครั้งเนี่ยไอ้ความรู้สึก กังวลตระหนกความเครียดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากที่เรานี่แหละ
ค่ะ
คิด ใคร่ครวญดูแล้วดูซ้ำดูอีกมีข้อมูลอะไรมาปะทะปั๊บเนี่ยแทนที่จะเป็นหนึ่งเราห้าแล้ว
ใช่ อ่าฮะ
ห้ารอรอไว้แล้วใช่
ไปเลยอ่าค่ะ
คือลักษณะที่ทำอย่างไรถ้าเกิดมองในแง่ของการสื่อสารเนี่ยจริงๆเราเราบางทีเราเป็นเน้น mass communication เราเป็นเน้น public communication แต่ว่าส่วนสำคัญอีกอันหนึ่งคือ
ค่ะ
intra personal communication คือการสื่อสารกับตัวเองนะคะแล้วก็ถ้าจะจับให้เป็นรูปธรรมก็คือการพูดถึงสติรู้ว่าเอ้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นอันหนึ่งธรรมชาติใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าเกิดธรรมชาติปั๊บแปลว่าเราจะไปฝืนมันเนี่ย
อ่า ใช่ ค่ะ ค่ะ มันไม่ได้อ่ะ
มันมันเป็นไปไม่ได้
จะยังไม่รู้ล่วงหน้าเลยว่ามันจะเกิดน่ะแผ่นดินไหวเนี่ยมันไม่มีอะไรบอกได้
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องค่ะดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือเราจะเตรียมการใช่ไหมคะหรือว่ารับมือกับมันอย่างไรนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของชุดข้อมูลเนาะที่มันจะเข้ามาช่วยเราเติมเต็มในฐานะที่เป็นประชาชนที่เราจะเตรียมพร้อมสำหรับตัวเราสำหรับคนที่เรารักถ้าเกิดว่าเรามองว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของข้อมูลสื่อใช่ไหมก็ต้องคิดกันสักนิดนึงเนาะว่าก่อนที่จะปล่อยข้อมูลออกไปใช่ไหมว่าเราเราชัวร์หรือเปล่าใช่ไหมคะข้อมูลเหล่านี้มันถูก
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อ่า ค่ะ
verify หรือว่ามันรอบด้านหรือยังที่เราจะปล่อยมันมีคำพูดคำหนึ่งเนี่ยในในในแง่ของวิชาการเราคุยกันว่ามันเป็น
อืม
power เหมือนกันนะ power of the first
อื ม ค่ะ
พลังอำนาจของคนที่แบบฉันรู้ก่อน
อ่าใช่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 
ฉันแชร์ก่อนนึกออกไหมคือมันมีเซนส์ของความเป็นเจ้าของข้อมูล
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นข้อมูลที่มันมันไม่ถูกล่ะมันผิดล่ะแล้วมันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็นความโกลาหลน่ะ
ไม่ถูกต้องอ่าค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
มัน มันไม่น่าภูมิใจหรอก คือเราต้อง trade off กับตรงเนี้ย
จริง
ว่าทำยังไงช้าแต่ชัวร์ไหม เราอาจจะต้องเลือกเหมือนกัน ว่าในการเสพ
ค่ะ
ข้อมูลข่าวสารของเราอะค่ะ เราเลือกเสพจากใคร
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา